สวัสดีค่ะ สวัสดีป้าป้านานา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่งฟื้นคืนชีพ มื้อเช้าเขาไปกินรายงานโตนะคะ
Alla
อ่ะ
här.
เฮ้ มา มาสิ ทำไม มา
Ja, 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 ja.
ข่อยบ่อยากถ่าย บ่อยากถ่ายทอดสดเพราะว่า ข่อยสิบ่ได้อ่านจริงๆนะข่อยบ่มีเวลาสิอ่านนะเออก็เลยอัดคลิป ว่าตอนนี้สถานภาพตอนนี้เพิ่งตื่นบ่ายโมง ตื่นตั้งแต่ สิบโมงแล้วล่ะตื่นสิบโมงข่อยก็หมกปลากินสองสามคำข่อยก็คานเข้าไปนอนตัว <laughs> นอนตารางโซฟา พ่อกับลูกนอนกันถึงหัวตะลงมากัน นางนี่ลงมา วันคริสต์มาสสองคืนติดต่อกัน มื้อนี้หยุดชดเชย วันจันทร์หยุดชดเชย น้องนาสวัสดีหรือยังคะ สวัสดีแล้วใช่ไหม มื้อนี้เด้อค่ะนี่อันคลิปที่ข่อยลงลงนั่นข่อยก็ลงให้พวกเจ้าเบิ่งข่อยข่อยบ่ได้คุยนำกับผู้ใดพร้อมเฮาบ่ได้ไปอ่านคอมหมอกคอมเมนต์อีหยังเลย เฮียนก็หกจากจิอ่ะมือนึงก็จับกินกาแฟมือนึงก็นึ่งข้าวมือนึงก็หมกไข่ปลาเฮ้ยนี่ก็กดลงคลิปพวกเจ้าเบิ่ง ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาแล้วก็นี่ข่อยไปอาบน้ำออกมาออกมาแล้วก็จักหน่อยข่อยก็สิเมียน เว้าเฮ็ดไปนำนี่แหละเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปนำเมื่อกี้แหละอืม ทำไมน้องหนูนะ โอ้ยกินกาแฟสิบ บ่ายโมงกินกาแฟ <coughs> จะได้เก็บเมียนเฮียนเมียน หก หกหกคักหกแน่น้องหนูนะไม่รู้อะไรเป็นอะไร หกน้ำอีหน่อยเลยเนี่ย จากตุ๊กตงตุ๊กตาคองเล่น อะ จังซี่ล่ะพี่น้องบ่แม่นว่าข่อย สิปฏิเสธบ่คุยบ่คุยบ่อีหยังเดะอยู่ทางช่อง YouTube คือกันข่อยบ่มีเวลา ที่สิ ไป ลงคลิปแล้วข่อยสิมีเวลาไปตอบทางช่อง YouTube ใต้คอมเมนต์ให้ซุผู้ซุคนข่อยเฮ็ดข่อยทำไม่ได้ค่ะ ถ้าสิเบิ่งข่อยแล้วสิให้ข่อยตอบทุกคอมเมนต์นี่ บ่ต้องเบิ่งข่อยเลยเพราะว่าข่อยบ่มีปัญญาไปตอบคอมเมนต์ อีหลีในทางแฟนเพจข่อยทั้งช่อง YouTube ข่อยขนาดแฟนเพจข่อยข่อยยังบ่ได้คุยกันกับเพิ่นเพิ่นคือคือกันอือต้องเข้าใจจุดนี้เด้อค่ะเพราะว่า มันมันมัน คือความรักความชอบความฮักของเฮาเฮา คิดมื้อนี้สิเฮ็ดกับข้าวอีหยังน้อโน่นนี่นั่นก็คือคือจังพวกเจ้าเห็นจังซี่ล่ะค่ะช่อง Noona Sweden สิเป็นแบบนี้ Noona Sweden แฟนเพจ เนาะค่ะ คิดสิเฮ็ดกับข้าวเอ้ยเพิ่นก็สิคิดฮอดกูอีกแล้วเนาะบ่ได้เฮ็ดกับข้าวลง แต่ว่ามันก็สิเฮ็ดกับข้าวทุกมื้อไม่ได้เพราะว่ามันมีคลิปมันก็มีคลิปน้องหนูนาคลิปข่อยคลิปนั้นคลิปนี้เนี่ยปกติทั่วไป ละบ้านๆเฮาคือจังเฮ็ดกันนั่นล่ะชีวิตมนุษย์ สิมีอีหยังมันบ่ได้พิสดาร ข่อยก็บ่ได้พิสดารที่จะออกไปเฮ็ดคลิปไปถ่ายคลิปโน่นคลิปนี้คักแน่ได้ดอกพี่น้องเอาพวกเจ้าเป็น status เป็นตัวเดิมพันว่าพวกเจ้ายุ่งปานใดชีวิตพวกเจ้าแต่ละวันข่อยนี่แน่งสิยุ่งกว่าพวกเจ้าเป็นร้อยเท่า แค่นั้นล่ะเบิดเมียงมันอืม ยุ่งก็คือนี่ล่ะเออยามพวกเจ้าคิดฮอดก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ โอ๊ยทางเที่ยก็อยากเว้าเรื่องตลกตลกให้พวกเจ้าฟังจังซี่นะคือความรักความชอบข่อยเป็นคนมัก อืมอยาก entertain อยากโน่นนี่นั่นจังสไตล์ที่พวกเจ้าเห็นจังซี่ล่ะแต่ลงคลิปแล้วลงคลิปปั๊บเขาสิเข้าไปอ่านคอมบอกคอมเมนต์จังซี่บ่เด้ค่ะมันมันไปเฮ็ดอย่างอื่นต่อเออไปเฮ็ดอย่างอื่นต่อว่างๆก็ดึกๆพุ่นดึกๆลูกนอนพุ่นจังได้เว้าห่างเที่ยนั่นน่ะ เนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไป ถ้าสิเบิ่งถ้าสิเบิ่งข่อยแล้วบอกว่าข่อยบ่ตอบคอมเมนต์นี่ บ่ต้องคบกันบ่ต้องเบิ่งข่อยเด้อเพราะว่าข่อยบ่มีปัญญาอีหลีค่ะมีไม่มีปัญญาเลยคือจังพวกเจ้า ชีวิตหนึ่งชีวิตแต่ละวันเป็นอยู่คือเพราะหยังตื่นมาเช้าขึ้นมาซัวสิเอาลูกไปดอกินซัวลูกไปเฮ็ดอิหยังกลับมาต้องมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่แม่นเฮ็ดตั้งแต่งานบ้านอย่างเดียวเฮ็ดหมดซุ แต่เฮ็ดงานบ้านอย่างเดียวปัดทีนี้พี่น้องเออ เนาะค่ะหลากหลายม่วนๆกันไปนั่นล่ะบ่ได้เป็นคนหลงตัวเองนะบ่ได้เป็นคน อ่าอันนี้เด้อ บ่ได้เป็นคนอัน สิมานั่งคิดว่าเจ้าของคงเจ้าของคักนี่บ่ได้ พิศวาสเด้อข่อยข่อยบ่พิศวาสคักปานนั้น บ่ได้พิศวาสเจ้าของคักปานนั้น <laughs> ไปแล้วค่ะ รายงานตัวมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะโอเคโอเคสวัสดีค่ะ เห็นว่าหนูนาเข้าห้องน้ำก็สิเอานางอาบน้ำไปแล้วพี่น้อง